ไม่รอช้านะคะ ก็จะขออนุญาตคลิปยาวไว้ให้พี่น้องมาเป็นกำลังใจนะคะ บัวผันก็ทำกิจกรรมในการใส่ปุ๋ยข้าวนะคะ ช่วงนี้เป็นต้นข้าวที่มีสีแดงอยู่นะคะ เพราะว่าได้ฝนค่ะ น้ำฝนจากธรรมชาตินะคะ ตกลงมานะคะ ก็จะมี น้ำอยู่ชื่นแฉะนะคะ เป็นการใส่ปุ๋ยแบบ เมล็ดนะคะ เป็นปุ๋ยเมล็ดนะคะ ก็มีความต้องการที่จะต้องมีน้ำนะคะ มีน้ำจะได้ละลายไปในแปลงนาข้าวของเรา แล้วก็ไปลงสู่พื้นรากพื้นดินนะ พื้นดินแล้วก็รากข้าวของเราก็จะได้รับสารอาหารนั้นจากปุ๋ยนะคะ บัวผันใส่ปุ๋ยสูตรยังสูตรใจค่ะ ใจนี้รักเธอนะจ๊ะนะจ๊ะ ก็ขอบพระคุณนะคะ ใส่ปุ๋ยอะไรที่ตามที่พี่น้องที่เคยใส่นะคะ ปุ๋ยนาแบบไหนพื้นดินแบบไหนใส่ปุ๋ยแบบไหน พี่น้องบางท่านก็อาจจะมีความรู้ดีกว่าบัวผันนะคะ แต่บัวผันนี่คือ นาดินทรายก็ใส่ปุ๋ยอีกชนิดหนึ่งนะคะ นาดินทามก็ใส่ปุ๋ยอีกชนิดหนึ่งนะคะ เป็นการแบ่งแยกปุ๋ยในการพื้นที่ความเหมาะสมของต้นข้าวด้วยนะคะ ข้าวบัวผันเป็นข้าวต้นเล็กก็ต้องดูนะคะ ไม่ใช่ว่า จะใส่แบบว่าไม่มีการวางแผนนะคะ ดูสภาพดินแล้วก็แปลงนาข้าวนะคะ ว่าดินทรายใส่แบบไหนดินร่วนใส่แบบไหนนะคะ ในการ ใช้สูตรของปุ๋ยนั่นเองค่ะ แต่ว่าบัวผันใส่ปุ๋ยสูตรเดียวตลอดเลยค่ะ เพราะว่าได้ความรู้มาจากที่เคยไปศึกษาทำข้าวทุ่งกุรานะคะ เป็นการทำข้าวทุ่งกุรา มีการวิจัยแล้วว่าใส่ปุ๋ยสูตรนี้แหละตลอดไปเลย แล้วก็บำรุงต้นช่วงไหน บำรุงดินช่วงไหนนะคะ ก่อนที่จะมาทำข้าวก็ต้องบำรุงดินก่อนนะคะ บำรุงดินให้ดี แล้วก็เตรียมแปลงให้ดีเพื่อจะนำมา เมล็ดพันธุ์ข้าวมาหว่านลงนะคะ ทำนาหว่านนาปีค่ะที่นี่นะคะ ก็ขอบคุณพี่น้องนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้บัวผันอยู่ตลอดเวลานะคะ บัวผันก็จะใส่ปุ๋ยนะคะ ช่วงนี้ก็จะไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวมืดนะคะ หลังจากที่เรากลับจากที่ทำงานหรือว่าก็ไปสร้างรายได้มานะคะ แต่ละวันค่ำๆมืดๆเราก็ยังมาดูแลนะคะ ช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่ดีแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ว่างนะคะ ก็คือว่างแบบไหนล่ะ ว่างที่จะมาทำงานกิจกรรมของเรานี่แหละ ก็เอาวันเวลาเว้นว่างนั้นมาทำประโยชน์ด้วยกันนะคะทุกคน ก็ทุกวินาทีมีค่านะคะ ก็อย่าปล่อยทิ้งนะคะละเลยไป ก็บัวผันก็ขออนุญาตลงหน้านานะคะ แปลงนาข้าวก็จะเปิดวิวนี้ให้พี่น้องดูธรรมชาติไปนะคะ ทุ่งนาข้าวนะคะ ขอบพระคุณนะคะ มาชมเขาบัวผันด้วยกันขอบคุณค่ะ ก็มากับลูกสาวลูกชายนะคะ ก็วิ่งเล่นนั่งเล่นอยู่กันด้านโน้นนะคะ ดีใจได้รับบรรยากาศธรรมชาติทุ่งนาข้าวด้วยค่ะ บัวผันนั่งลงนี่คือทำอะไร ยกถังปุ๋ยนักถังปุ๋ย ก็เป็นถังที่หนักเนาะพี่น้องมากหนูขออนุญาตนะคะ ในการลงแปลงหน้าเขานะคะ เพราะว่าเพิ่งจะมืดแล้วเนาะ บรรยากาศจะมืดก่อนหนูก็ต้องฝ่าวเลงเนาะ วันละนิดวันละหน่อยครับพี่น้อง เป็นน้ำค้างลงแล้วพี่น้องน้ำค้างลงแล้ว โอ้เจ็บเท้าจังเลย เพราะว่าใบข้าวบาดไม่ได้ใส่ถุงเท้า เท้าบอบบางค่ะ ก็รีบนะคะ ก็มาเลยพี่น้องมาเลย แบกปุ๋ยทั้งบักเย้ยพี่น้อง บ่อยาก กลับมาดูเนาะ ก็จะเอาไปเลยให้พี่น้องมา ใส่ปุ๋ยเขา อย่าขวมเด้อ โอ้ยนะ ย่างหลุดเลยจ้ะ เอาแบบนี้เลยเนาะ ต้นทุนสูงแห้งจริงบ่ ว่านปุ๋ยเลยพี่น้องว่านปุ๋ย เขาหักลงแล้ว
ใครควรไม่เปลือกควรไม่ออกตื่น ใครตัวไม่เปียกก็ไม่ต้องกิน เอา
หยิบอีก อ่ะ รับได้ให้20
แม่ แค่ที่มาเล่นด้วยก็เลย
โอเค งั้นถ้าพิมพ์รับได้อาร์ให้เดี๋ยวอาร์ไปเล่นด้วย
ไป
อ่ะ1 2 3โอ้ แต่พิมพ์หยิบทันอ่ะนะ หยิบให้ทันแล้วกันนะ1 2กีบอแปดโแฟนเดโแฟนเลยดอแปด
พี่พี มันไม่ได้อยู่ใกล้สักหน่อย
ปีปีปีทูฟี ถ้าใครแตะได้ก่อนนะ ปีปีปีทู พิมพ์ได้เหรอ กูต้อง ถ้าพิมพ์รับได้อะนะ ถ้าพิมพ์รับได้อะนะ อาเจียมและ โอเค โอเค เล่นด้วยกันได้เล่นอะไร
พี่พีมต้อง พี่พีมบอกป้องขนาดนั้นหนูก็ไม่อยาก เล่น นะ นะ นะนะ
แปะแปะแปะทูแปะแปะ โอ้ย ไอแปะทูแฟนไม่ได้ไอต้องอันนี้ก่อน แป๊บนึง อะไร
แม่หยัง
สวัสดีครับ ผมเจอปูครับ
โอ้
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
โอ้ ปี
ปูตกแล้วค่ะ บ๊ายบายนะปู
สวัสดีพี่น้องหรือยัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีไปสองรอบแล้วนะ
ค่ะ แม่พิมพ์สวัสดีพี่น้องหรือยัง
สวัสดีแล้ว
โอ้16 นาทีปล่อยเขาไปลูก ปล่อยปูสวัสดีพี่น้องสิ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ค่ะ
ับ
ะไหนใกล้ๆกันสิ มา สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ตัวเปียกๆมาจากการเล่นน้ำครับ
ตัวเปียกๆจากการเล่นน้ำสนุกสนานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สนุกไหมล่ะคะน้องพิมพ์
สนุก
ไอพิมพ์สนุกไหมคะ
สนุกครับ
สนุกค่ะก็ต่างคนต่างทำภารกิจนะคะคุณแม่ก็ไป
ไปไป
ทำการ
ไปไป
ใส่ปุ๋ยนะคะใส่ปุ๋ยใส่ใจก็ขอบคุณนะคะหนึ่งถังใหญ่ๆนะคะถังสีใหญ่มากเลยนะคะก็เป็นถังสีใหญ่นะคะ เป็นพื้นที่ ไร่ครึ่งนะคะเกือบ2 ไร่เลยนะคะตรงนี้นะคะก็ใช้เวลา 16-17 วินาทีขอบคุณพี่น้องมาเป็นกำลังใจนะคะบัวผันกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะสู้ๆนะคะค่ำมืดแล้วค่ะมาฟังเสียงกบเสียงเขียดขอบคุณนะคะ